นี่นะครับ คุณพ่อก็มา งาน Brand Sale ราคาลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ มีวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับ อ่า เดี๋ยวพ่อเดินเข้าไปดูก่อนนะครับ
คืออะไรอ่ะ
มีสินค้าแบรนด์เนี่ยลดราคา อะไรบ้าง มีพวกเครื่องสำอางครับ มีน้ำหอม มีเสื้อผ้าครับ ลดราคาเยอะแยะเลย คนก็เดินเยอะมากด้วยนะครับเนี่ย มีกางเกงยีนที่มียี่ห้อนะครับ ยีนลีด้วยล่ะ แรงเลอร์นะครับ มี Calvin Klein ทางขวามือเนี่ยนะครับ จอห์นเฮนรี่ก็มีครับ เยอะแยะเลยครับ เสื้อผ้าทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีครับ รองเท้าทำงาน ก็มี ครับ รองเท้ากีฬาก็มี มีหลายแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยครับ มีสินค้าให้เลือกมากมายเลย มีชุดชั้นในด้วยครับ มีเสื้อผ้า กางเกงนอน กางเกงใน เครื่องชั่งน้ำหนัก ชุดนอนนะเนี่ย ไปดูเนื้อผ้าสิ ใส่สบายเลยอ่ะ อุ้ยเป็นผ้าไลก้าด้วย มีขายนาฬิกาด้วยครับ หลายยี่ห้อ สามพันกว่าบาทครับ ยี่ห้อเกสก็มี จี ซี ก็มี คาซิโอครับ อันนี้จำได้เลยเป็นเครื่องฟอกอากาศครับ โอ้คนมาจับจ่ายซื้อของกันเยอะมากเลย มีเครื่องดูดฝุ่นด้วยไดซอนนะครับ มี รองเท้า Skechers ด้วยเหรอ Skechers ด้วย ลดราคาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้เยอะแยะเลย ผมมาดูรองเท้าลูกก่อน อ๋อ นี่ไงลดราคา อันนี้ราคาเหลือเท่าไหร่ครับ
คู่นี้เหลือสี่ร้อยสิบเจ็ดบาท
สี่ร้อยสิบเจ็ด บาทโอ้ถูกนะเนี่ย ผมจำได้ผมซื้อ เจ็ดเก้าเก้า หรือ แปดเก้าเก้า นี่แหละ ตอนที่ผมซื้อที่เซ็นทรัลพระรามสอง
น้องก็ใส่แบบ
ใช่ใช่ ครับผม เมื่อกี้คุณพ่อก็ซื้อรองเท้า แตะนะครับ ให้ลูกพอสนะครับ ก็ ถ้ามาศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ที่นี่นะครับ ก็จะมีงาน Brand Sale นะครับ ลดราคานะครับ หลายยี่ห้อเลยนะครับ มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้ง รองเท้านะครับ ถ้าไงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
นอกจากการลงทุนตรงที่ที่เมื่อสักครู่ที่ปาเจเนี่ยเรายังสามารถเลือกลงทุนในที่เราไม่ได้